อีกอันนึงนะที่หลายคนบอกว่าอวยผมก็ไม่รู้นะว่าอันนี้เรียกปั่นไหม แต่ว่าอันหนึ่งที่มันเป็นจริงก็คือเคียมรันจะไม่แพ้ใคร ถามว่ามันจริงยังไงมันจริงตรงไหนมันก็จริงตลอดมา ตั้งแต่เขาอยู่รายการเก่าของเขาคู่ต่อสู้ของเขาแข็งกว่าณปัจจุบันที่เขาอยู่อีกนะคือผมไม่ได้บอกว่า ONE มีนักสู้แบบด้อยกว่ารายการเก่าที่เขา ที่เคียมรันเขาจากมานะแต่หมายถึงเรื่องความเร็วคู่ต่อสู้ของเขาในรายการเก่ามีเป็นพวก speed หมัดความเร็วสูงมากแล้วก็ทักษะหลากหลายซึ่งผมคิดว่า ONE ก็กำลัง พัฒนาต่อไปขึ้นเรื่อยๆซึ่งสักวันหนึ่งก็จะมียอดฝีมือมากกว่านี้อีกอันนี้ก็ยังคาดหวังให้ ONE แบบเจริญขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะว่าสนุกมากๆรายการนี้เคียมรัน ชนะ20กว่าครั้งโดยไม่แพ้แม้แต่ครั้งเดียว อยู่ที่ไหนก็ได้เข็มขัดที่นั่น นี่เป็นคำตอบที่โคตรชัดเจนซึ่งข่าวคราวที่บอกว่าเคียมรันเนี่ยพูดว่า เขานั้นเก่งกว่าเอกตี้คือเอกตี้ไม่ได้ปราบยากอะไรผมว่าเขาก็ไม่ได้พูดเกินจริงอ่ะไม่ได้พูดเกินจริงในแง่เอกตี้เจอเคียมรันนะ คือถ้าเอกตี้เจอคนอื่นแน่นอนอยู่แล้วว่าเขา ไม่ธรรมดา